เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศข้างในอาคารกีฬาเวส2กันนิดนึงเนาะเพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย
คือคักมาก
เข้าสู่เรื่องของการจับสลากกันแล้วผมเห็นเขาเมื่อสักครู่นี้เขาเตรียมลูกบอลแล้วเหมือนกับออกสลากเหมือนกันนะ
นี่นี่นี่ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้ผมเห็นเขาเริ่มได้เลขกันแล้วเห็นไหม
ได้เลขแล้วคุณกฤษดา
ได้ เลขแล้วแล้วเดี๋ยวพอได้เลขเสร็จปั๊บเนี่ยออกมาข้างนอกอย่างที่คุณอรรถพลบอกก็คือห้ามร้องรำทำเพลงมหรสพแล้วเพราะหลังจากนี้สุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายตามที่กกต.ท่านว่าไว้
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้เห็นภาพก็คือเอาสติกเกอร์
ติดที่ป้าย
ตัวเลขที่เตรียมเอาไว้เขาเตรียมไงคุณจจีถึงจะรู้ว่าเตรียมเลขอะไรเขาจะปริ้นได้เร็วขนาดนั้นเหรอ
เขาเตรียมไว้ทุกเลขเอานี่พูดจริงนะ
เตรียมไว้ทุกเลขเลยเหรอ
ใช่เรียงไว้แล้วตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีเลข0 ด้วย
ต้องทำสองหลักด้วยไหมล่ะอย่างนั้นอ่ะ โอ้
แล้วทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้เลขเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลงพื้นที่หาเสียงเลยคุณกฤษดาเขาจะไม่รอช้าเลยนะคะเพราะว่าทันทีที่ได้เลขเนี่ยก็จะไปหาเสียงกันเลยต้องบอกว่าทุกเวลาทุกชั่วโมงมันมีค่าจริงๆค่ะเพราะว่าคุยกับแกนนำแล้วนะบอกว่าผู้สมัครแต่ละคนต้องลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้ประชาชนเขาได้มีโอกาสเลือกพวกเขาเข้ามาดูแลแก้ปัญหาคนเมืองกรุงค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ